เช่าเลสสักเส้นหนึ่งเนี่ยใช้อะไรในการตัดสินใจคะ
ค่ะวันนี้ลูกค้าได้เช่าเหล็กของเราไปนะคะ เป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ อยากถามคำถามลูกค้านิดนึงว่าอะไรที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่ามั่นใจว่ามันต้องมาจบที่รักสิริคลองหลวง
ก็คือว่าที่นี่แท้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นกรอบหรือเลท หรือ number อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับของหลวงพ่อรวย
เอ่อหลังจากที่พี่ซื้อเหล็กของที่ร้านไปแล้วเนี่ย พี่คิดว่าการบริการหลังการขายมีส่วนสำคัญไหมคะ
สำคัญมากครับการการบริการหลังการขายต้องมาก่อนครับ เพราะว่าเราจะมีปัญหาอะไรแล้วก็ต้องมา แล้วก็เราจะได้คำตอบดีๆแล้วก็จะสบายใจครับ รักสิริครับ เชิญแวะมาทางนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ
คุณเช่าที่ไหนแล้วเกิดความลังเลใจลองให้มันมาจบที่ร้านของเรากันดูค่ะ ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงหน้าตลาดสดไอยราว่าที่ร้านของเราสแกนให้ทุกชิ้นตั้งแต่งานเลี่ยมหรืองานเช่าใหม่ จะได้ทั้งเลขของแท้ งานเลี่ยมคุณภาพเยี่ยม เซ็นทองสูง ดีไซน์ที่คุณออกแบบได้ สวยๆ แบบนี้เอาปิดการเช่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์หน้าร้านของเราลงยาสีน้ำเงินค่ะ ต่อไซส์ให้ฟรีพร้อมบริการหลังการขายที่ให้ลูกค้าได้อุ่นใจตลอดชีพ ต่อข้อฟรีหามาที่หน้าร้านได้ตลอดเวลาค่ะ มากกว่างานเลี่ยมดีๆ คือการบริการหลังการขายที่ให้คุณได้อุ่นใจเยี่ยมซ่อมครบจบในที่เดียวที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงพวก confirm อีกครั้งแล้วกันนะคะ
ให้มันจบที่รักสิริคลองหลวงครับ
แล้วมาจัดกันให้สุดที่รักสิริคลองหลวงหน้าตลาดสดไอยรากันค่ะ